ค่ะต่อไปเป็นหัวข้อที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เข้าที่โปรแกรมนะคะ ตรงเมนูหลักนะคะ แล้วเลือกบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วมาที่รายการบันทึกรายการเงินเพิ่ม รายได้อื่นแล้วก็โบนัสนะคะ กดดับเบิลคลิกนะคะ เพื่อเลือกค่ะ ตั้งแต่วันที่นะคะ ก็คือให้เลือกเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด นะคะ ถึง ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการค่ะ รหัสพนักงานนะคะ ให้ใส่ตัวนี้นะคะ ก็คือที่มีเงินเพิ่มนะคะ เงินเพิ่มก็คือเบี้ยขยันตัวนี้ก็คือมีสองคนนะคะ ก็คือนายดีจริงแน่นอน แล้วก็นสงามจริงดีพร้อมนะคะ รหัสพนักงาน ศูนย์สอง ค่ะ วันที่นะคะ ตรงนี้ให้ใส่เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ กดจุดแล้ว Enter ค่ะ เงินเพิ่มก็คือเบี้ยขยันนะคะ กดเลือกค่ะ จำนวนยอดเงินที่เพิ่มนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดของ จำนวนเงินแล้วก็ในส่วนของประเภทเงินเพิ่มอะไรพวกนี้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เงินเพิ่มรายการของพนักงานคนที่สองนะคะ ก็คืองามจริงดีพร้อมนะคะ รหัส ศูนย์สาม ค่ะ วันที่ก็ใส่วันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด เหมือนกันนะคะ รหัสประเภทเงินเพิ่มใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกเบี้ยขยันเหมือนกันนะคะ กดเลือกค่ะ จำนวนเงินเพิ่มนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ รายการเงินเพิ่มของพนักงานมีแค่สองคนนะคะ กด Escape เพื่อออกค่ะ ก็คือตรวจสอบรายละเอียดของพนักงานนะคะ ว่าที่มีเงินเพิ่มสองคนเราบันทึกครบถ้วน ถูกต้องหรือไม่นะคะ ถ้ายังไม่ถูกต้องก็คือก็เข้าไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเห็นว่าถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด F ก็กด Escape เพื่อออกจากการบันทึกเงินเพิ่มนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการในส่วนของการบันทึก เงินหักของพนักงานนะคะ ก็คือมาที่บันทึกเงินหักอื่นๆนะคะ ดับเบิลคลิกเลือกค่ะ เลือกตรงรหัสสาขาตรงนี้ก็คือเลือก ศูนย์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  ค่ะ สำนักงานใหญ่ค่ะ วันที่ตั้งแต่วันที่ก็คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองห้าห้าแปด ค่ะ ถึง ยี่สิบแปดศูนย์สองสองห้าห้าแปด กดโอเคค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ ในส่วนรายการของเงินหักของพนักงานนะคะ จะมีอยู่แค่คนเดียวนะคะ ก็คือนายดีจริงแน่นอนค่ะ รหัสพนักงาน ศูนย์สอง ค่ะ วันที่ใส่วันที่ ยี่สิบแปดศูนย์สองห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินหักนะคะ อันนี้ก็คือขาดงานนะคะ กดเลือกค่ะ ยอดเงินที่หักนะคะ ก็คือ ห้าร้อย บาทค่ะ เมื่อตรวจสอบยอดเงินอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ กด Escape ค่ะ ยกเลิกการยกเลิกข้อมูลนี้นะคะ กด Yes ค่ะ ค่ะ ตรวจสอบจำนวนเงินประเภทเงินหักที่เราบันทึกไปเมื่อกี้ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด Escape ออกจากการบันทึกเงินหักของพนักงานคนนี้ค่ะ กด Escape ค่ะ ค่ะ ในส่วนของการบันทึก เงินเพิ่มเงินหักของพนักงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ